ของ โดยเฉพาะเลยใน
ตัวเองไม่ใช่คนแรกเหรอ ตัวเองเลิกคนแรกใช่ไหม
มีคุณภาพด้วยงานเป็นแนะนำเป็นไหนนี่เป็นแนะนำในบ้านโน้นเลยไงเดี๋ยว
เอาดูนี่เลยนะ
ไม่ควรไปไหนเหรอ
ทางสากลที่กู้เงิน ไปต่างประเทศง่ายที่สุด
กู้เงินไปต่างประเทศง่ายที่สุด
นี่ตอนแกเป็นประธานสหกรณ์กู้เงินไปต่างประเทศง่ายที่สุด
ครับ ที่เคารพ อย่า พูดง่าย หู อย่า เชื่อง่าย นะครับต้องหนักแน่น จริงๆแล้ว
แถวตำบลนาบัวสวายบ้านนาเสือ เรื่องแยกแม่บ้านเลยมัน เด้งเลยแต่ผมเรียนอยู่ จอมบึงจบปกศสูง
ฉันพงรักถาวจตุรัสค่ะ
ผม ชัยพัฒน์หอทองนะครับตำแหน่งปัจจุบันรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านรามนะครับ
ผมพิชิตทิวมาครับ โรงเรียนบ้านโคกลำดวนครับส่งเข้าประกวดครับ
มงคลสมานทองครับ จากสายผู้สอน
ฉันนางเดือนเพ็ญคำชูค่ะจากเขต2ของสุรินทร์นะคะ มาคนเดียวค่ะหนึ่ง
สมเป็นท่านรองผู้อำนวยการสำนักงาน เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต1ท่านศักดิ์สถิตกมลบูรณ์และก็ท่าน ธนุสินจันทเขตที่เคารพครับ
นะครับ ผมนายพิรักษ์ทวีงามนะครับคนตำบลตะบัวนะครับแล้วก็ได้ไปอยู่โรงเรียน บ้านตะวอนนะครับสุรินทร์เขต3อำเภอปราสาทนะครับ
ฉายสิริเท้าป้ม จากศรีนรงค์หนึ่งเดียว ผ่านมามุดวิดเหมือนกันนะครับ ที่322รู้จะถึงเร็วหรือเปล่า ว่าครูนี่หญิง
พอดีได้ยินพูดพอดี ก็ ผมตะวันเทียนมีครับผม
ผม ชื่อนายวสันต์ลาดศิลานะครับเป็นครูสายผู้สอนอยู่ที่โรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยาอำเภอบัวเชษฐ์นะครับ
โนสินนะครับ ผมนายต้นชัยพันดีนะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสาราสามัคคีนะครับ
นายวุฒิชัยภักดีเลิศรางกูลนะครับ ก็เล่าพื้นเพ
มาวันนี้ได้ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับโดยเฉพาะพี่ๆนะฮะพี่ชัยพัฒน์พี่สำเริงพี่ สุรชิตนะครับนี่พี่ใหญ่ของเรานะครับประสานทางโทรศัพท์มาบอกว่า ผมเองเนี่ย ก็ได้ดูแลเว็บศูนย์แอดมินแล้วก็จะมี Facebook ที่เชื่อมโยงกันอยู่นะครับมีผู้ชมตอนนี้ ร่วมแสนนะครับก็เจ้าของเว็บเองก็ยังตกใจอยู่ก็คุยกับสมาชิกเว็บไซต์ทุกคนนะครับ ที่เป็นสมาชิกแอดมินของเราที่ก่อกำเนิดเกิดขึ้นมาสมัยตอนเป็นรองผู้อำนวยการอยู่ที่ได้แนะนำกันไปเนี่ยที่เป็นน้องใหม่ๆอาจจะมีพี่ฉายหลุดมาท่านหนึ่ง <laughs> ตบมือพี่ฉายนะครับนี่ถือว่าเก่งจริงๆครับมาชมกันเองแต่วันนี้มาเจอกันแล้วนะฮะ ขึ้นเวทีใหญ่ที่โคราชก็เจอแต่หน้าผมกับหน้าพี่สุธีกันเขาจะเบื่อไม่เบื่อไปแต่สุรินทร์สุรินทร์อยู่นั่นนะครับ พี่สุธีก็ประธานรุ่นสุรินทร์อีกครับก็ไปในนามครับในนามชื่อเสียงของสุรินทร์จริงๆนะครับ
ดังจริงๆ
สำหรับรุ่นประสบการณ์กลุ่มประสบการณ์ก็ที่นั่งอยู่นี่ก็เป็น1ใน365ครับ
300
ไม่ใช่น้อยครับก็สอดคล้องกับท่านผู้ใหญ่ใจดีท่าน อกสนะครับธนูศิลป์นะครับท่านได้บอกว่า ได้แน่นอนความหมายก็ได้แน่นอนเพราะว่าเหตุผลที่ว่าได้แน่นอนก็เพราะว่ามีเอกสารหมายเลข2ในประกาศรับสมัครเนี่ยจะบอกชัดเจนเลยว่าบรรจุปัจจุบันนะ53คนอันนี้ขออนุญาตพูดกลุ่มประสบการณ์บรรจุครั้งแรกนะ53คนตุลา55ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย176เอาตุลา56เนี่ย213รวมเป็น442คนเขาเล่นระบบอย่างนี้เลยแล้วคนสมัครเท่าไหร่ก็ช่างขีดเส้นแค่นั้นน่ะ นั่นหมายถึงว่าคะแนนเต็ม100เนี่ย ร้อยละร้อยเนี่ยเขาตัดที่ 61.50 คนที่ต่ำกว่า 61.50 เนี่ย ต่อให้ผ่าน 60 ก็แล้วแต่ก็ไม่มีผล
อกสนี่สมัยประชุมต่อไปนะครับเราวันที่หลังวันที่7เดี๋ยวผมจะเอา เรื่องนี้เรื่องโดยที่ว่าให้ทางเขตการศึกษามีมติให้ขอ เรียกขออะไรขอรายชื่อมาเข้าของพื้นที่ นะมันทำได้เพราะว่าเพื่อความเร่งด่วนในเชิงบริหารผมเคยเห็นท่านณรงค์พูดเลยผมพูดตามณรงค์ นะว่ากรณีอย่างนี้เนี่ยเราสามารถดึงบัญชีมาไว้ว่าเขตเราใครสอบเขตเราอ่ะน่าจะดึงมาไว้ก่อนพอมีปัญหาปุ๊บเราก็บันทึกได้เลยนี่ท่านว่าทำได้นะแต่ต้องหารือเดี๋ยวแกจะหารือดูอีกทีหนึ่งนะครับ
จะน่าดูก่อนนะ